ห้าหนุ่มวันนี้มาออกงานเนาะโอ้โหแฟนคงแฟนคลับให้การต้อนรับแบบห้างแตกเซ็นทรัลเวิลด์แตกไปเลยจ้ายังไงบ้างจ๊ะใครเป็นตัวแทนพูดได้
เองก็
อ่ะ
อ่ามาออกงานครั้งนี้ก็เห็นแฟนคลับเยอะแยะแบบที่มาสนใจพวกเราแล้วก็สนใจกิจกรรมนี้ด้วยครับผมก็มีคนมาเข้าร่วมเล่นกิจกรรมเยอะมากก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญนี้นะครับ
ครับ อืมเห็นพลังแฟนคลับมา support เรายังไงปลื้มดีใจอะไรขนาดไหนครับ
ขอคำถามใหม่ได้ไหมครับ
อารันอารันอ่าได้
คำถามอีกทีได้ไหมครับ
อ่าวันนี้เห็นแฟนคลับมาแบบว่าเยอะเนาะ
วันนี้เออเหมือนกับ เยอะมากเออมันปลื้มใจขนาดไหน
ปลื้มใจไหมเออ
อ๋ออันนี้ก็รู้สึกดีใจและปลื้มใจมากครับเพราะว่าก็ เออเออเออโทษครับ <laughs> มึน ครับผมก็ครั้งล่าสุดที่เจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้ก็ที่คอนเสิร์ตเนาะแล้วก็ได้ออกงานแล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับอีกทีก็รู้สึกชื่นใจมาก
อ่ะกระแสพวกเราเนาะตอนนี้ก็คือแบบว่าโอ้โห ไปไหนมาไหนก็คือแฟนๆเยอะมากปลื้มกันมากไหมเอาแต่ละคนเลยค่ะปลื้มยังไงบ้างเอาภูก่อน
ก็รู้สึก อบอุ่นดีครับที่มีคนแบบตามมา support เรามากขนาดนี้แล้วก็ ไม่ว่าเราจะไปงานไหนก็จะมีแฟนคลับตามมาใช่แล้วรู้สึกว่าเออก็เป็นกำลังใจให้แบบ ให้เราได้ทำงานเหมือนกันที่แบบมีแฟนคลับมา คอยกรี๊ดมาแบบคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเสมอครับ
คุณครับ
ว่าเหมือนได้เพื่อนใหม่เพิ่มเยอะมากเลยครับคือรู้สึกว่ายิ่งยิ่งเรามีแบบอ่างานเท่าไหร่ แล้วก็มีคนตามเรามากเท่านั้นรู้สึกว่าเหมือนมีเพื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่ามันแบบเวลาไปไหนก็เหมือนมีเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก
เหมือนไม่ใช่แค่เพื่อนนะมีมัมหมี่อะไรพวกนี้
อบอุ่น มีมัมหมี่มาด้วยเหรอ
อ่า เฮ้ย
มีมาเคยมีมาด้วยเหรอ ก็เนี่ยแหละครับรู้สึกว่าไปไหนมาไหนมันรู้สึกอบอุ่นดีครับชอบชอบชอบก็ถ้าจะตามมาก็มาได้เลยเราแบบ รอเจอเสมอครับ
อืม
ครับอารันก็รู้สึกว่าเอ่อการได้ที่เราได้มาออกงาน แบบนี้ที่แบบเป็นกิจกรรมที่ได้ช่วยโลกด้วยเอ่อแล้วแบบมีแฟนคลับมา คอย support พวกเรากับกิจกรรมรู้สึกว่าแบบได้ทำประโยชน์กับโลกนี้ด้วยแล้วก็น่าจะมีอีกหลายกิจกรรมที่แบบพวกเราน่าจะสร้างประโยชน์ให้แบบแค่ไม่ใช่โลกใบเนี้ย สร้างประโยชน์ให้กับ ประเทศไทยด้วยอะไรมานะก็รู้สึกดีมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรักกันไปนานๆนะครับ
อืมก็ที่บอกไปเมื่อกี้นี้ครับรู้สึกอ่าชื่นใจแล้วก็ปลื้มใจมากที่แบบเวลาเรามีงานอีเวนต์อะไรก็จะมีแฟนคลับคอยไปให้กำลังใจอยู่เสมอครับผมก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับ
มาลูก
ครับก็ก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจออยู่แล้วครับก็ ก็อยากขอบคุณที่ ที่คอย support พวกเรามาตลอดแล้วก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ คอยก้าวไปพร้อมกับพวกเราเสมอขอบคุณที่โตไปกับพวกเราแล้วก็ ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกดีขึ้นครับ
ครับ
อย่างอย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมามันติดเทรนด์ข้ามวันข้ามอะไรกันเลยเราได้เห็น feedback เช็ค feedback จากแฟนคลับบ้างไหมครับเขาคอมเมนต์ไหมมาถึงพวกเรา
ก็พวกเราก็มี ดู ไอ จี Story ที่แท็กมามี
ดูทวิตด้วยดูทวิตด้วย
ดู Twitter ด้วยครับ ก็แบบรู้สึก ชื่นใจมาก ๆ เลยที่ทุกคนชอบคอนเสิร์ตพวกเราขนาดนี้ เพราะว่านี่เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราด้วย ที่พวกเราได้ขึ้น perform แล้วก็ stage มันก็ใหญ่จริง ๆ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ยาวตั้ง สาม วันแล้ววันหนึ่งก็ ห้า ชั่วโมงไปเลย จัดเต็มมาก ๆ แล้วก็ทุกคนก็
เต็มที่
เต็มที่กับเรามาก ๆ ด้วยแบบจนถึงชั่วโมงที่ ห้า ทุกคนก็ยังแบบ energy ไม่ drop เลยก็
ประทับ
รู้สึกดีมาก ๆ
ประทับใจยังไงบ้างอะเพราะว่าแบบว่าเราเนาะเพิ่งแบบรายการจบปุ๊บอะไรเงี้ยจัดใหญ่สามวันติดอะไรเงี้ยเออแล้วแฟนแบบโอ้โหแน่นมากอะไรเงี้ยมีความประทับใจอะไรกันบ้าง
อืม
ก็อย่างแรกคือผมประทับใจแล้วก็นับถือแฟนคลับทุกคนมากครับที่แบบเอ่อเลือกมาดูคอนเสิร์ตพวกเราตั้งแบบ สามวันห้าชั่วโมงคือ
สามวัน
มันน่าจะเมื่อยมากๆครับผมก็รู้สึกแบบ
ใช่
เห็นใจประทับใจแล้วก็แบบขอบคุณมากครับที่ทนเมื่อยเพื่อพวกเราใช่พวกนายแบบเจ๋งมากโคตรสู้เลยอะ
ใจสู้ใจสู้ ใจสู้มาก โคตรสู้เลยนาย
นี่โคตรสู้เลยนายครับ
ความเก่งหรือ energy ของพวกคุณแต่ละคนมันมันเอามาจากไหนอ่ะโอ้มันโอ้ยหลายคนชมบอกเก่งมากเล่นได้ยาวนานอะไรขนาดนี้ลูก
ครับ
จริง ๆ energy ของพวกเราทั้ง เจ็ดแปดเก้า trainee ทั้ง ยี่สิบสี่ คนเลยครับ พวกเรา ได้รับมาจากแฟนคลับทั้งนั้นเลย ที่เราสามารถขึ้นไป perform บน stage ได้มาทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ ที่แบบมี energy ในการทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะ ใน part การเรียนด้วย หรือว่า part การเป็นศิลปินเอ่อทุกอย่างมาจากแฟนคลับหมดเลย ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเพราะเพราะถ้าไม่มี พวก you เราก็จะไม่มี energy ในการทำสิ่งเหล่านี้ที่เรารัก ก็ขอบคุณมากๆครับ
พลังแห่ง เอฟ ซี
ผ่านเอฟ
ครับผม
ซี
เห็นว่าเราเพิ่งมีแบบว่าเอ่อวิดีโอคอลกับแฟนไปใช่ไหมคะ
พลังเอฟซี ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะมีใครโดนโต๊ะอะไรยังไงบ้างไหมอ่ะพี่ขอถามภูก่อนละกัน
ผมว่า ผมโดนอ่ะ
เอาพูดก่อน
ผมเหมือนอะไรผม
ก็
ทีละคนเลยทีละคน
เออ
มันเป็น
เออ
โดนโต๊ะบ้างไหมเอ่ย
ครั้งแรก ใช่มันเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับแฟนคลับแล้วก็
ดังๆนิดนึง
เออ
มันเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้คุยกับแฟนคลับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เขินเหมือนกันเวลาที่เขาต้อเราเหมือนแบบหลายๆคนเขาก็จะเตรียมมุกมาเล่นกับเราแล้วก็
อ่า
มีบางจังหวะเราก็แบบแอบเขินบ้างบางจังหวะเราก็เออไปต่อไม่เป็นบ้างรู้สึกว่าเออ สนุกดีครับที่ได้คุยกับแฟนคลับแล้วนี่เหมือนแบบมันก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เราจัด วิดีโอคอลแบบนี้
อ่า
ผมก็เอาจริงๆเมื่อวานเพิ่งคอไปก็แบบโดนเตาะเยอะมากเลยแล้วทุกคนก็แบบว่าคิดว่าผมแบบไม่ทันมุกเอาจริงผมทันมุกนะแต่แค่แบบผมก็เออออทำเป็นแบบไม่
อ่า
อ่า
ไม่ทันมุกไง
ไหลตามน้
เลยไหลตามน้ำไปก่อนแต่ก็แบบรู้หมดเลยเอาจริงเมื่อวานสนุกมากแล้วก็อ่าถ้ามีโอกาสได้คออีกก็อยากจะคออีกรอบครับถ้าถ้าได้เจอกันครับ
มีมีมุกมีมุกไหนประทับใจ
อ่ะชาย มีมุกอะไรชายเรียงอ่ะชายเรียง
เมื่อวานเมื่อวานโดนนี้มุกนี้บ่อยมากเขาบอกว่ามีกี่ไหล่
ำอืม
มีสองไหล่
อ่า
มีกี่คอมีคอเดียว อะไรต่อนะ
ไหลมากกว่าคอปะไหลมากกว่าคอ
เอา
แล้วแล้วเธอมีไหล่มากกว่าคอหรือเปล่า แล้วแบบหล่อมากกว่าใคร
อ๋อ
อ่า
เมื่อวานเมื่อวานคือเมื่อเมื่อวานคือโดนบ่อยมากแล้วแบบว่ารู้สึกว่า เออเล่นเล่นเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อแต่จะดีกว่านี้ถ้าเราเป็นคนเล่นให้เธอ
นี่
เอ๊ะ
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 เอ๊ะอะไร
ต่อไปดีกว่า
ครับโอเคครับ คุณพล get get มุกเนาะ
get get
ผมผมอาจจะตามไม่ค่อยทันมาก เอ่อภาษาไทยยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นครับ ต้องกลับมาเรียนให้มากกว่านี้ แต่ว่าก็ เป็น สาม ชั่วโมงที่ผมก็ได้ up skill เอ่อแพรวๆบ้าง
แพรว
หยอดมุกกลับบ้าง ก็รู้สึกแบบว่า เก่งขึ้น แล้วก็สนุกมากๆเลยครับเป็น สาม ชั่วโมงที่แบบมีความสุขมากจริงๆ แล้วก็หลังจาก สาม ชั่วโมงที่ได้ วิดีโอคอลกันเสร็จก็เหมือนอยากจะทำต่ออีกสักครึ่งวันเลย
ตบมุก
อ่ะเน็ก
ครับผมก็เมื่อวานก็ call กับแฟนคลับไปอ่าได้แกล้งแฟนคลับก็สนุกมากๆเลยครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแฟนคลับที่เข้ามาให้ทางกำลังใจแล้วก็มาเตาะเล่นด้วยครับผมแต่ว่าผมไม่เล่นด้วยนะครับนี่ช็อต feel แฟนคลับเล่นมากกว่าครับผมชอบ call แบบตามใจฉันครับขอบคุณครับ
มา
ครับมาก็ ก็ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ครับ
นี่
เราเล่นครับเราเล่นครับ ตอนแรกจะไปแกล้งเขาแต่โดนแกล้งคืนครับ ก็สนุกดีครับ
ใจไหมมีมุกไหนประทับใจไหม
สักหนึ่งสิสักหนึ่งสิ
สักหน่อยสิ
Can you remember?
อ๋อ
มีกี่ไหล
อลันสักหนึ่ง
มี
อะไรนะครับ
กี่ไหล
มีนะมีสักหนึ่งสินะครับมี
จำไม่ได้
ของของผมมีเอ่อ ของผมมีทุกคนอยากให้ผมเรียกเขาว่า babe ทุกคนเลย ผมมี babe เมื่อวานเรียก babe ไป หกสิบ คน
โอ้โห
ครับ
เมื่อวานมีคนให้เรียกเรียกว่า babe ด้วย
เออ
Hey babe
แล้วเรียกไหม
ฮะ
แล้วหลังจากนี้เราจะได้เห็นงานหรือผลงานอะไรอีเวนต์อะไรของเรา
ก็ <coughs> คืองี้ครับ
อันนี้ต้องประกาศใหญ่แล้วนะ
ใช่ครับขอขอท่านประธานขอพูดนะครับ <coughs> เอ่อ เจ็ดแปดเก้า Debut Group ตอนนี้พวกเราก็ยังอยู่ใน planning stage อยู่นะครับเอ่อมีการ plan งานเรื่อยๆมีเอ่อในระยะเวลาปีนี้ก็ มีอะไรที่พวกเราต้องทำเยอะมากๆเลยในการเตรียมตัวการเดบิวต์ มีทั้งเข้าห้องอัด เอ่ออัดเพลงเดบิวต์ถ่าย เอ็ม วี เพลงเดบิวต์ อาจจะมีอะไร อาจจะมี detail อื่นที่ผมไม่สามารถลง detail ได้ตอนนี้เพราะว่า ผมไม่ใช่นัก spoil อีกต่อไปแล้วนะ เอ่อครับแต่ว่า ก็อย่างที่ผมพูดไปว่าพวกเราจะเดบิวต์ภายในปีนี้แน่นอนก็อยากจะให้เอ่อฮึบรออีกสักแป๊บหนึ่ง
สักแป๊บ
อีก
อีกสัก
แค่สามเดือนใช่ไหมก็
อีกแป๊บ
จบปีแล้ว
นึงก็คือสามสิบเอ็ดธันวาเลย ไม่ไม่ไม่
พี่ว่าอลัน spoil ไม่ได้แต่ว่าพี่ว่าเน็กน่าจะ spoil ได้
เฮ้ย
โอ้โห ผมว่าพี่เอาน่าจะเอาข้อมูลมาผิดนะครับ ผมนี่ยิ่งไม่หลุดปากเลยครับ
ใช่ครับ
จะระเบียบจะระเบียบ
เจ้าระเบียบเจ้าระเบียบ
ไม่ spoil ครับ ทุกคนต้องรอดูเอาเอง
หลังจากที่แบบว่าเราเดี๋ยวเรารอเนอะ debut group ว่าจะเดบิวต์กันเมื่อไหร่เนาะอ่าเรามีอะไรให้แฟนๆติดตามบ้างคะ ฝากเลย
อ๋อ ก็เอาจริงระหว่างอ่า process ในการเตรียมตัวสำหรับเดบิวต์พวกเราก็จะมีงานเข้ามาของแต่ละคนครับผมงานอีเวนต์ต่างๆ งานนู่นงานนี่ก็ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าพวกเรามีงานอะไรบ้างก็ทุกคนสามารถติดตามได้ที่ ไอ จี Sunray ครับผมก็จะมีตารางงานของทุกคนเลยบอกครับไม่ได้ไม่ได้ขายครับคือบอกให้ไปติดตามผลงานครับผมนี่
ครับ ครับเอ่อนอกถ้า มันจะมีงานใหญ่ๆช่วงนี้ก็ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ครับที่พวกเราได้ไป
ใช่ใช่
collab กับ Absolute สยามเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ที่ collab กับแบรนด์ Holy Number Seven เป็นแบรนด์แฟชั่นจากเกาหลีอีกทีหนึ่งครับ ก็จะเป็นการเดินแบบ
ของพวกเราทั้งยี่สิบสี่คนเลยอ่า
ใช่ครบยี่สิบสี่ คน ครบ เจ็ด เจ็ด แปด เก้า trainee ครับ
ใช่
ใช่ครับ
โอเคโอเค ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
เอาถ่ายรูปผู้บริหารถ่ายรูปเข้าก่อน
มาร์คเดินแบบครั้งแรก
อ๋อฮะ
เก็บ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 
เสิร์ช insert insert
ให้ให้ให้
อ่า จำได้แล้วเนาะ เขาขอ เอามองกล้องวิดีโอก่อน มา love love รักกันรักกัน เอาได้เข้าเลยกิฟเข้าเลยจ้า
เอาเลย
ผู้บริหารเข้าเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ กล้องหลักมีไหมกิฟเข้าได้เลยนะ ได้เลยครับ กล้องงานกล้องงานอยู่ไหนจ้า
กล้องงานเข้าหน่อยกล้องงาน